นะ แล้วก็ใครจะดูดวงเช็ค สามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าครับ
ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำป่าก็ในช่วงเช้านี้ ก่อนเข้าเวลาเพลก็มาถวายที่นี่หลวงปู่ท่าน ได้ไปสร้างสมบุญใหญ่ นะโอ้หลายคนอยู่เนาะ
ไปสแกน
นะก็ คงจะได้รับยินได้ยินได้ฟัง มีอยู่สองทางเลือก อ่าเวลาเข้ามาท่านใดที่ เนี่ยมีนาฬิกาข้อมือใส่นาฬิกา
ครับ พระลอยนะฮะเสร็จแล้วก็มารับวัตถุมงคลจากหลวงพี่ได้เลยนะครับวันนี้มีแจกเป็นสำหรับ ทุกคนนะฮะแต่ว่าต้อง ร่วมกันเผย แต่ร้อยเดียวนะ เอาไว้นะครับนะ
สองมือวางเลยครับสองมือวางอธิษฐานเล็กเงินเล็กทองเข้าหาตัวนะ
มงคลนะครับกำไรนะทำอะไรก็จะได้มีแต่กำไรนะครับ นะ
อันนั้นก็ฝากมาด้วยไม่ธรรมดาอืม
อุ้ยแล้วหุ่นก็อ้วบจะท้องอยู่
เอาชูชูด้วย อืมเลขคิวเดียวกันเลย ปั๊บ จะเป็นเลขหกแต่ดันมึกมัน อืม อืม ท้องก็มาดูเหียน
เฮียนคืออะไรคือ
เหียนขาอะไรข้างข้างอะไรแล้วแม่นอ๋อคนท้องดูแล้วแม่น
อันนี้มันหก แปด ใช่ แปดอันนี้สี่ หนูก็เห็นเหมือนสี่นะ สี่
อืมอืมตัวเดียว หกแปดเจ็ดเหรอ
สี่เหรอสี่เป็นได้
อ่าอย่างละหนึ่งสลึง
ครับวันนี้เดินทางมาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ่างทองค่ะ
มาจากอ่างทองเห็นเอาอะไรมาแก้บนบ้างครับวันเนี้ย
อ่าอันนี้มีข้าวสารเก้าหาบแล้วก็ผ้าขาวม้าแล้วก็ทองคำแท้
อืมสร้อยกับแหวนเลยเหรอครับอืมน้ำหนักกี่บาทครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อ่าอย่างละสลึงค่ะ
อย่างละสลึงอืม มาแก้บนเรื่องอะไรครับ
ได้เงินคืนจากบ้านหลังเก่าค่ะ
อ๋อ
ไปซื้อบ้านเขาแล้วเขาโกงค่ะ
อ๋อถูกโกงแล้วก็ได้เงินคืนมา
ใช่ค่ะ ประมาณ สองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่าบาทอืมตอนนี้ก็เอาทองมานี่ก็เกือบสองสองหมื่นกว่าบาท
ใช่ค่ะ